ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ดาวฟาเบตเว็บกีฬาระดับโลกจากอังกฤษลิงก์อยู่ที่ First Comment สามารถเข้าไปดูกันก่อนได้นะครับ ชูสละครับซัมเมอร์ 2020 ชูสละครับทางการวูฟคว้ากองหลังดาวรุ่งลิเวอร์พูล คียาน่าฮูเฟอร์อำลาลิเวอร์พูลไปอยู่กับวูฟเรียบร้อยนะครับก่อนที่ดิโอโกโชต้าจะย้ายสลับขั้วมาเล่นที่แอนฟิลด์วูฟแฮมตันมานาเลอร์สประกาศยืนยันการคว้าตัวคียาน่าฮูเฟอร์กองหลังดาวรุ่งชาวดัชมาจากลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่นักเตะอยู่กับหงแดงเพียง 2 ปีตั้งแต่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อปี 2018 แหละครับฮูเฟอร์ในวัย 18 ปีลงเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์แบ็กเซ็นสัญญากับทีมหมาป่าเป็นเวลา 5 ปีหรือว่าจะถึงปี 2025 นะครับด้วยค่าตัวเบื้องต้น 9 ล้านปอนด์หรือประมาณ 360 ล้านบาทและอาจจะเพิ่มขึ้นไปสูงถึง 13.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 540 ล้านบาทตามเงื่อนไขที่ตกลงกันเอาไว้แหละครับโดยการย้ายทีมของฮูเฟอร์เกิดขึ้นตามข้อตกลงของทั้งสองสโมสรนะครับโดยที่วูฟจะปล่อยดิโอโกโชตาปีกชาวโปรตุเกสให้กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวเบื้องต้น 41 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,640 ล้านบาทแหละครับบวกกับโบนัสเพิ่มเติมอีก 4 ล้านปอนด์หรือประมาณ 160 ล้านบาททางนี้ฮูเฟอร์ซึ่งจะได้สวมเสื้อเบอร์ 2 เป็นนักเตะรายที่ 4 ของวูฟที่ดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับต่อจากฟาบิโอซินวา วิตินยา แล้วก็แฟร์นันโดมาชาวแหละครับ ชูซะแล้วครับแฟนหงกรีดลิเวอร์พูลเปิดตัวโชต้าต่อไม่ถึง 24 ชั่วโมงหลังจากเซนติอาโก ไม่ต้องให้สาวกเดอะคอปรอนานนะครับเพราะว่าล่าสุดหงแดงลิเวอร์พูลเปิดตัวดิโอโกโชต้าปีกเลือดฝอยทองที่กระชากมาจากวูฟแฮมตันมาเดอร์อย่างเป็นทางการนะครับด้านตัวนักเตะปลื้มที่ย้ายมาร่วมทีมที่เจ๋งที่สุดในโลกลิเวอร์พูลยอดทีมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวดิโอโกโชต้าปีกชาวโปรตุเกสมาจากวูฟแฮมตันมาเดอร์สทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับโดยที่นักเตะจรปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา 5 ปีสำหรับค่าตัวเบื้องต้นของนักเตะจอมพริ้ววัย 23 ปีอยู่ที่ 41 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,681 ล้านบาทและอาจจะเพิ่มขึ้นตามเงื่อนไขต่างๆนะครับไปจนถึง 45 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,845 ล้านบาทซึ่งดีลนี้เกิดขึ้นหลังจากที่หงแดงปล่อยตัวคียาน่าฮูเฟอร์กองหลังดาวรุ่งชาวดัชย้ายสลับฝั่งไปร่วมทัพหมาป่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นแหละครับด้วยค่าตัวเบื้องต้น 9 ล้านปอนด์หรือประมาณ 369 ล้านบาททั้งนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วโชต้าลงเล่นให้กับวูฟรวมทุกรายการ 48 นัดและก็ทำได้ 16 ประตูรวมไปถึงแอสซิสต์ให้เพื่อนอีก 6 ครั้งด้วยนะครับหากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ